สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูตัวที่มีชื่อว่าคำเหล่านี้เขาแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ยังไงในภาษาเยอรมันเนาะแล้วก็ก็คืออันดับแรกเราต้องรู้ความหมายก่อนเนาะว่าคำเหล่านี้มันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะคำแรกค่ะคำว่า essen นะคะ essen essen ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ อย่าแปลว่ากินนะคะ ตัวต่อไปค่ะ schlafen schlafen แปลว่า นอนนะคะ ตัวต่อไปค่ะ gehen gehen ไปนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ kommen ตัวนี้ mm 2 ตัวติดกันแบบนี้ต้องเร็วนะคะ kommen kommen แปลว่า มาค่ะ ตัวต่อไปค่ะ sehen มีสระ a 2 ตัวนะคะ se กับ hen นะคะ sehen คือ เห็นค่ะ ดูนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ อ่านว่า hören hören แปลว่าอะไรเอ่ย hören ฟังค่ะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ sp อยู่ตรงนี้นะคะ ทำปากจูๆออกมา sprechen sprechen แปลว่า sprechen พูดนะคะ ตัวต่อไปค่ะ lesen lesen คืออ่านค่ะนะคะ lesen แปลว่าอ่านนะคะ ตัวต่อไปค่ะ schreiben ถ้าปากจูๆออกมานะคะ schreiben schreiben คือ เขียนค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ haben haben คือgenau sehr gut haben ก็คือมีนั่นเองนะคะ มา กินในภาษาเยอรมันออกเสียงยังไงคะ กินคือ essen นะคะ essen นอนค่ะ นอน schlafen sehr gut ไปค่ะ gehen มาค่ะ มา kommen sehr gut ดู เห็น sehen ฟังค่ะ hören พูดค่ะ ทำปากจุ๊ๆออกมานะคะ Sprechen อ่านค่ะ Lesen เขียนค่ะ Schreiben ตัวสุดท้ายคือออกเสียงมีในภาษาเยอรมันคือ haben นั่นเอง โอเคค่ะ Sehr gut ทำดีมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าหรือวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับภาษาเยอรมันกับ Jacky Tschüss.